จะบอกว่าเมื่อกี้ลงไปดูแล้วจากทุกคนเลยนะคะ แล้วก็ ขอบคุณพระเจ้ามากที่ทำให้มี โปรเจกต์นี้นะคะ โรงเรียนเพื่อชีวิตเนาะพันธกิจนี้ดีมากจริงๆ นะคะสำหรับแพรวแล้วก็มีประโยชน์สำหรับเด็กๆด้วยนะคะ เมื่อก่อนเนี้ยจากคนที่เราไม่เคยรับเรายังไม่ได้รับเชื่อเนี่ยเรายังไม่รู้จักพระเจ้านะคะ เราก็จะมีคำถามยอดฮิตประจำตัวไม่ใช่แค่ของแพรวเชื่อว่าหลายๆคนเลยค่ะ ก็คือเรา มีชีวิตเราเกิดมาเพื่ออะไรนะคะ หลังจากเข้ามาเนี่ยแพรวเข้ามาในวันที่แพรวรู้สึกว่าแพรวมีความสุขไปวันๆคำว่าความสุขไปวันๆคือแล้วยังไงต่อแล้วยังไงต่อเราประสบความสำเร็จในชีวิตตอนนั้นเนี่ย ตั้งแต่12เนาะ แล้วยังไงต่อละชีวิตของเราอะ พอสุดท้ายแล้วแพรวรู้สึกว่า มันเหมือนไปเที่ยวกับเพื่อนแล้วยังไงต่อสุดท้ายเราได้มารู้จักกับพระเจ้าค่ะ รับเชื่อมาเราเริ่มเห็น การช่วยเหลือซึ่งกันและกันเหมือนบ้านเนาะ ในโบสถ์นะคะจากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆในโบสถ์ แล้วก็มาถึงคราวเนี้ยที่เราได้ไป โรงเรียนนะก็จะเห็นการช่วยเหลือ กันนะคะ ทั้งพี่รุ่นพี่รุ่นน้องคุณครูต่อนักเรียนครอบครัวที่ส่งต่อกันนะคะ รู้สึกว่าเฮ้ยสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ พระเจ้าทำให้เรารู้จักกับคำว่าชีวิตจริงๆ แล้วก็ วันนี้ ดีใจเหมือนกันนะคะที่มีคนหนึ่งค่ะเขาดูรายการมาตลอดนะคะอาจารย์ไลฟ์มานั่งอยู่ตรงนี้ มันมีหลายๆอันที่เราเคยได้เรียนรู้ด้วยเช่นกันอันหนึ่งเราเคยจำได้ว่าเราดูพี่บอยโกเสียพงศ์กับอาจารย์ไลฟ์นะ เป็นช่วงวันที่พี่บอยมีปัญหาแล้วก็เดินเข้ามาอาจารย์ไลฟ์แล้วก็พูดว่า ผมก็มีปัญหาชีวิตนะวันนี้แล้วก็มาคุยกับอาจารย์แล้วก็บอกว่า มีการพูดคุยอะไรของผมไม่ค่อยดีอะไรสักอย่างนะไม่รู้ว่าปรึกษาเสร็จปุ๊บถ้าเราเจอคนพูดไม่ดีใส่เราหรืออะไรเงี้ยข้างหลังเราต้องทำยังไงอาจารย์ไลฟ์ก็เลยบอกว่าสิ่งแรกที่ต้องทำเลยบางทีมันเป็นคำตอบที่แพรวแบบรู้สึกว่าแพรวอึ้งเหมือนกันแล้วแพรรู้สึกว่ามันจัดการได้ทุกวันนี้แพรเอาไปใช้บ่อยนะคะ ก็คือ บอกว่าเราถามเขาก่อนว่ามีอะไรให้ช่วยไหม ใช่เพราะว่าเขาน่าจะมีปัญหาถึงต้องพูดอะไรถึงเราไม่โอเคถ้างั้นเรามีอะไรให้เราช่วยไหม คือแพรเอาไปใช้หลายครั้งมากแล้วก็ได้คำตอบกลับมาที่ดีและความสัมพันธ์ก็ยังคงอยู่นะคะ แพรเชื่อว่าสิ่งนี้คือสำคัญมาก ก็คือการช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ สิ่งนี้ถ้าเราไม่รู้จักพระเจ้าเราจะไม่รู้จักสิ่งนี้เลยจริงๆค่ะแล้วก็อยู่ร่วมกันด้วยมิตรภาพความสัมพันธ์และความรักนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็คือ บอกได้เลยว่า เราเกิดมาเพื่ออะไรนะคะ แล้วเราจะใช้มันให้มีประโยชน์แค่ไหนคะ ใช่ไหมจิ๋ว <laughs> สิ่งที่เคยเข้าใจ สุดท้ายแค่ความทรงจำ ถ้าบางสิ่งที่สำคัญ ต้องจากต้องพรากไป ที่เหลือก็เป็นเพียง เรื่องราวที่เลือนลาง สิ่งที่เป็น วันนี้ ตัดสินใจให้ดี เพราะบางสิ่งไม่ยั่งยืน เพียงแค่ชั่วข้ามคืน จะฝืนรั้งเท่าไรต้องจากไป ถ้าหากชีวิตเป็นเพียงแค่ทางเดินเพื่อทดสอบสู่โลกที่เป็นนิรันดร์สวรรค์ในวันข้างหน้า ค้นหาทางเดินของตัวเองตราบที่มีลมหายใจเส้นทางที่กว้างใหญ่ จะจบลงนาทีใดถ้าหากชีวิตเป็นเพียงแค่เวลาที่แสนสั้น เทียบกับสวรรค์ ความสุขที่เป็นนิรันดร์ใช้ช่วงเวลาที่เหลืออยู่เรียนรู้ความจริงที่สำคัญสุขเพียงแค่สั้นๆ กับชีวิตที่ยืนยาวช่างต่างกัน ถ้าหากชีวิตเป็นเพียงแค่ทางเดินเพื่อทดสอบ สู่โลกที่เป็นนิรันดร์สวรรค์ในวันข้างหน้า ค้นหาทางเดินของตัวเองตราบที่มีลมหายใจเส้นทางที่กว้างใหญ่ จะจบลงนาทีใดถ้าหากชีวิตเป็นเพียงแค่เวลาที่แสนสั้น เทียบกับสวรรค์ความสุขที่เป็นนิรันดร์ใช้ช่วงเวลาที่เหลืออยู่ เรียนรู้ความจริงที่สำคัญสุขเพียงแค่สั้นๆ กับชีวิตที่ยืนยาว จึงต่างกัน ขอบคุณค่ะ